ข้าวกับพ่อใหญ่กับนุ้ยน้อยพี่น้องฮอดร้านอาหารแล้ว ฝนตกรินพี่น้องจ้า นะคะ ฝนตกรินร้านอาหารเด้อพี่น้องเอ้ย ทางเข้าร้านอาหารของเรา มาสามสี่รอบแล้วเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศฝนตกรินมันก็จะเป็นแบบนี้ มีชิงช้า มีหยังให้เด็กน้อยเล่นนำจ้า บรรยากาศฝนตกรินจะเป็นแบบนี้ ไป ไปพุ้น เดินเข้าไปได้ไหม
ได้เลย
บรรยากาศริมเลนะคะทุกคน พาไปดูบรรยากาศริมเลก่อนเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องจ้า ฝนตกรินเนาะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คลื่นแฮงเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า คลื่นแฮงๆ พุ้นน่ะ คลื่นทะเล โอ้ สวยงามนะทุกคน ทะเลหม่องนี้น่ะงามอีหลีพี่น้องนะ สีน้ำก็สวยงามคัก สะอาดสะอ้าน เป็นตาเล่นอีหลีเด้พี่น้องนะ แถวแม่น้ำนะคะทุกคน แถวแม่น้ำนะคะ ร้านอาหารริมเลมาสามสี่เทื่อแล้วล่ะจ้า วันนี้ก็มาอีก โขดหินก็สวยงามนะจ๊ะ นะคะ พุ้นน่ะ สวยงามอีหลีพี่น้อง ลงไปเบิ่งแถวนี้ก่อน ฝรั่งก็บ่ค่อยมาหลายดอก เพราะฝนตกเนาะจ้ะ บรรยากาศบ่ค่อยเป็นใจนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นพายุเข้าประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ้นละ พ่อใหญ่ว่าเพิ่นเบิ่งข่าวอยู่เนาะจ้ะเนาะ นะคะ กะแม่นล่ะพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อวาน มื้อนี้ก็ครึ้มอีก บ่มีแดดออกเลยนะคะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากเลยทุกคน ริมเลเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวก็นั่งรอ เดี๋ยวไปสั่งอาหาร พัดย่างเข้ามา พาได้ไปสั่งอาหารเลยนะคะทุกคน มากะมาถ่ายคลิปเลยนะคะทุกคน เบิ่งบรรยากาศสดๆ นะคะทุกคนค่ะ นะคะ เอา บัดนี้สาวเดือนได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ไปพี่น้อง สวัสดีค่ะ